จะนั่งรอเธอที่ริมตลิ่ง แต่แปลกใจจริง ที่ตลิ่งไม่มีเธอเลย แต่แต่รอค่ะพ่อพี่น้อง รอเธอ เธอก็บ่เห็น เห็นแต่น้องกุลุกกุกกุกค่ะ น้องกุกกุก แล้วก็น้องปลาค่ะ ดูสิคะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะพ่อพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าซื่อๆ ชีวิตเทยบ้านนา อยู่กับท้องทุ่งนาและสายลมที่นี่บางนาค่ะ ที่นี่คือบางนาค่ะ บางนาค่ะ บางนานะคะ น้องกระลุกกุกกุก ตองอูว้า น้องปลาโดดสวบแล้วค่ะ น้องกุ๊กกุ๊กชื่อน้องตองอูค่ะ แล้วก็มีน้องกุ๊กกุ๊กนี่ค่ะ น้องกระลุกกุ๊กกุ๊กค่ะ บรรยากาศเช้านี้ดีมากเลยค่ะ เหมาะจริงๆกับการนั่งรอค่ะ รออะไรก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็ได้แต่รอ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 ค่ะ มองท้องฟ้า มองท้องฟ้า ก็เห็นนก มองลงไปนรก ถ้าคิดถึงผัวเขานะเจอแน่นอนค่ะ อุ๊ย ชีวิตเธอก็เว้านัวหัวม่วนไปวันๆค่ะว่าพี่น้องเจ้าขา มีหยังหลาย ไม่มีอะไร ที่จะทำให้ฉันทุกข์ ไม่มีอย่างเดียวค่ะ แดดออกทุกข์ทันทีเลยค่ะ ร้อนแรง ดีจังเลยที่วันนี้ที่พี่อาทิตย์ไม่ทำงานค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่อาทิตย์ ขอบคุณอีหลีจ้าอ้าย อ้ายอาทิตย์